สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับระบบการสอนของ Dick and Carey พร้อมแล้วเข้าสู่บทเรียนได้เลยค่ะ Dick and Carey ได้เสนอรูปแบบระบบการสอนสรุปรวมได้ 3 องค์ประกอบคือ 1. กำหนดผลจุดมุ่งหมายของการสอน 2. การพัฒนาการสอน 3. การประเมินการเรียนการสอน จากองค์ประกอบหลักทั้ง 3 ประการนี้ Dick and Carey ได้แบ่งกิจกรรมการจัดระบบการสอนออกเป็น 10 ขั้นตอน ดังนี้ค่ะ 1. การกำหนดความมุ่งหมายการสอน เป็นการกำหนดความมุ่งหมายการสอน ซึ่งต้องพัฒนาให้สอดคล้องกับความมุ่งหมายทางการศึกษา จากนั้นก็ทำการวิเคราะห์ความจำเป็นและวิเคราะห์ผู้เรียน 2. การวิเคราะห์การสอน ขั้นตอนนี้อาจทำก่อนหรือหลังขั้นที่ 3 หรืออาจทำไปพร้อมๆกันได้ การวิเคราะห์การสอนเป็นการวิเคราะห์ภารกิจ หรือวิเคราะห์ขั้นตอนการดำเนินการสอน ในเรื่องนี้กาเย่ได้เสนอแนะว่า การวิเคราะห์การสอนอีกลักษณะหนึ่งก็คือ Information Processing Analysis ตามแนวคิดของกาเย่นั่นเอง ผลการวิเคราะห์การสอนที่ได้จะเป็นการจัดหมวดหมู่ของภารกิจตามลักษณะจุดมุ่งหมายการสอน
3. ศึกษาพฤติกรรมเบื้องต้นและคุณลักษณะของผู้เรียน 4. เขียนจุดมุ่งหมายการเรียน ซึ่งเป็นจุดมุ่งหมายเฉพาะ หรือจุดมุ่งหมายเชิงพฤติกรรมและสอดคล้องกับความมุ่งหมายการสอนจุดมุ่งหมายการเรียน 5. สร้างแบบทดสอบอิงเกณฑ์เพื่อประเมินการเรียนการสอน 6. พัฒนายุทธศาสตร์การสอน เป็นแผนการสอนหรือเหตุการณ์การสอนที่จะช่วยให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพตามจุดมุ่งหมายการสอน 7. เลือกพัฒนาวัสดุการเรียนการสอน เป็นการเลือกและพัฒนาสื่อการสอนทั้งสื่อสิ่งพิมพ์และสื่อโสตทัศน์ 8. ออกแบบและจัดประเมินระหว่างเรียน 9 ออกแบบและจัดประเมินหลังเรียน 10 แก้ไขปรับปรุงการสอน เป็นขั้นการแก้ไขและปรับปรุงการสอนนับตั้งแต่ขั้นที่ 2 จนถึงขั้นที่ 8 โมเดลระบบการสอนของ Dick และ Carey 1. การกำหนดความมุ่งหมายการสอน ก็จะเป็นการดูรายละเอียดต่างๆ ของเป้าหมายของการเรียน ดูข้อจำกัดหรืออุปสรรคต่างๆ ในการเรียน ดูผลการวิเคราะห์ของผู้เรียนที่เรียนจบไปแล้ว 2. วิเคราะห์การสอน ขั้นตอนนี้จะเป็นการกำหนดสมรรถนะของผู้เรียนหลังจากการเรียนจบแล้ว และการกำหนดขั้นตอนการนำเสนอบทเรียน 3. ศึกษาพฤติกรรมเบื้องต้น ขั้นตอนนี้จะเป็นการกำหนดความรู้พื้นฐานและทักษะที่จำเป็นสำหรับผู้เรียน และคุณลักษณะที่สำคัญของผู้เรียนในการดำเนินกิจกรรมทางการเรียนของผู้เรียน 4. เขียนจุดมุ่งหมายของการเรียน เป็นการพิจารณางานหรือภารกิจที่ผู้เรียนแสดงออกในรูปแบบของการกระทำหลังจบบทเรียนแล้วซึ่งสามารถวัดหรือสังเกตได้ ต้องมีการกำหนดเงื่อนไขในการทำกิจกรรมต่างๆ มีการกำหนดเกณฑ์ของงานหรือภารกิจของผู้เรียนที่กระทำได้ 5. สร้างแบบทดสอบ เป็นการกำหนดดูเกณฑ์มาตรฐานของการเรียนที่ผู้เรียนจะต้องทำได้หลังจากจบบทเรียนแล้ว ซึ่งจะเป็นเกณฑ์ที่ใช้วัดผลจากแบบฝึกหัดหรือแบบทดสอบต่างๆ ที่ใช้ในบทเรียน 6. พัฒนาบทยุทธศาสตร์การสอน ขั้นตอนนี้จะเป็นการนำเสนอเนื้อหาบทเรียน ว่าจะนำเสนอเนื้อหาอย่างไร จะนำเสนอกิจกรรมการเรียนรู้การสอนอย่างไร มีแบบฝึกหัดหรือแบบทดสอบท้ายบทให้ทำไหม จะมีการติดตามผลกิจกรรมการเรียนการสอน 7. พัฒนาวัสดุการเรียนการสอน จะเป็นการสร้างสื่อการเรียนการสอนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคู่มือการใช้บทเรียนของผู้เรียนและผู้สอน บทเรียนคอมพิวเตอร์ หรือบทเรียนออนไลน์ เป็นต้น 8. ประเมินระหว่างเรียน จะเป็นการประเมินผลระหว่างดำเนินการสอน ไม่ว่าจะเป็นการทดสอบหรือลงมือปฏิบัติ 9. ประเมินหลังเรียน จะเป็นการทดสอบหลังเรียน เพื่อประเมินผลหลังจากจบกิจกรรมการเรียนการสอนแล้ว 10. แก้ไขปรับปรุงการสอน เป็นการปรับปรุงและแก้ไขบทเรียนที่พัฒนาขึ้นไม่ว่าจะเป็นการปรับปรุงเนื้อหา การสื่อสารความหมาย มีการพัฒนากลยุทธ์ต่างๆ ให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆ